สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Bike Show นะครับ จัดที่ตึกคอมแลนด์มาร์คอุดรธานีนะครับ วันนี้เขาก็มาโชว์ในเรื่องของรถนะครับ หลายค่ายเลยทีเดียวนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศในงานนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นบูธแรกเลยที่จะพารีวิวนะฮะ ก็จะเป็น Benelli นะครับ ตัวนี้จะเป็น BN 600i นะครับ จะเป็นทรง Sport Naked นะครับผมนะฮะ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับค่าย Benelli นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านไฟหน้านะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างๆกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่600 cc นะครับ สังเกตนะฮะ ตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของท่อนะครับ 4 สูบเรียงนะครับผมนะฮะ ด้านข้างตัวรถนะครับผม โช้คก็มีความโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของสีแดงนะครับผมนะฮะ ตัวถังค่อนข้างมีความโดดเด่นนะฮะ มีความเหลี่ยมคมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาชมตัวรถนะฮะ เนี่ยผมชอบในเรื่องของท่อรถรุ่นนี้มากเลยนะครับ ออกมาเป็นท่อคู่แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของตัวถังและท่อนะครับสำหรับตัว BN 600i นะครับ ราคานะครับ ถ้าซื้อสดตัวนี้จะอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่น Benelli TNT 300 นะครับอ๋อนี่นะฮะ ก็จะมี น้องพิตตี้มาด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลาส 300 cc นะครับผม เป็นทรง sport naked เหมือนกันนะฮะ นะครับ ก็จะเป็น สองสูบเรียงนะครับผมเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพนักงานขายเขาก็บอกว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวของ Benelli นะครับผมเนี่ยฮะโช้คท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถังและหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ นี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ ตัวถังเขาทำออกมาได้มีความพลิ้วมีความเพรียวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพาดูตัวท้ายรถนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะถัดไปนะครับลืมบอกเรื่องราคานะครับ ราคา TNT นะครับ 300 ตัวนี้จะอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปชมรุ่นถัดไปนะฮะ ตอนนี้ก็มี พิตตี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวไงผมขอ pause ก่อนละกันโอเคครับ กลับมากับผมอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นโมเดลใหม่นะครับผมนะฮะ ก็เป็น BN 302R นะครับ ออกมาเป็นทรง สปอร์ตนะครับผมนะฮะเนี่ยฮะ ผมว่าตัวจริงสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ก็ทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวครับ Benelli 302R นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะฮะตัวถังนะครับผม ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวมีความเหลี่ยมนะ เวลาโดนแสงไฟแล้วแบบ วิ้งวิ้งเลยนะเนี่ยฮะ สวยงามนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคลาส 300 cc ของค่าย Benelli เขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะฮะ ตัวท่อนะครับผม เนี่ยฮะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของ ตัวถังนะครับผม นะฮะราคา Benelli ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับผมซื้อสดนะฮะก็ถือว่าราคาไม่แรงจนเกินไปนะครับ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวถัดมาผมจะไปรีวิวตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Benelli TNT 25 นะครับผมนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสีข้างรถนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น 250 cc นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ ก็หน้ารถก็จะมีความคล้ายคลึงกับ TNT 300 นะฮะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ท้ายรถเลยนะครับ 94,900 บาทนะครับผม ราคาก็ไม่แรงนะฮะสำหรับเพื่อนที่กำลังมองหา Big Bike Cart เริ่มต้นอย่าง 250 cc นะครับ Benelli TNT 225 รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ นะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่นมินิไบค์นะครับ Benelli TNT 135 นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ประมาณนี้ นะครับผม จุดเด่นของเขาน่าจะเป็นเรื่องท่อนะครับเนี่ยฮะ ท่อทำมาได้แบบ สวยงามนะฮะโดดเด่นนะครับผม นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวท้ายนะครับ ก็จะมีกันดีดมาให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ สวยงามแล้วนะครับก็จะมี2สีนะครับที่ทางบูธเขาเอามา โชว์นะก็มีสีดำกับสีแดงนะครับ นะฮะราคา TNT 135 นะครับราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 59,900 บาทเท่านั้นเองครับก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับผมว่าไฟด้านหน้าเขาสวยมากเลย เนี่ยครับ นี่นะฮะจุดเด่นของเขานะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในบูธ Benelli นะครับ นะฮะนี่ก็ เป็นบูธที่จัดที่งาน Bike Show ที่ตึกคอมแลนด์มาร์คนะครับผม นะครับอุดรธานีนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปพาชมบูธอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ